ล่าสุดมีนักเรียนมาเล่าให้แซนฟังว่าเขาเนี่ยสามารถสร้างยอดขายด้วยตัวคนเดียวเกือบล้านบาทต่อเดือน บางคนมีธุรกิจเติบโตขึ้น 10 เท่า บางคนดองหนังสือนิยายที่ไม่ได้เขียนมาเป็นปีๆสำเร็จ หรือบางคนเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้ 15 โล แต่ทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าเขาเนี่ยสามารถทำมันได้ง่ายขึ้นแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน และก็มีความสุขมากๆ ผ่านเครื่องมือที่ชื่อว่า Bullet System ค่ะ Bullet System นะคะคือเครื่องมือที่แซนพัฒนาขึ้นมา เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถทำเป้าหมายของคุณได้ง่ายขึ้น แต่คำนึงถึงตัวตนภายในที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนไว้ด้วย สมองของมนุษย์อะค่ะ มันทำงานตลอดเวลา มันนะมีหน้าที่สำคัญอันนึงคือ มันต้องการประหยัดพลังงาน มันก็เลยไปหาวิธีที่มันจะคุ้นเคยหรือเคยทำมาในอดีต มันเลยทำให้เราอะทำแบบเดิมๆ คิดแบบเดิมๆ เจอเรื่องเดิมๆ แต่ความน่าเศร้าคือมันไม่ได้สร้างผลลัพธ์ให้กับเรา ถ้าคุณเนี่ยไม่มาหาว่าอะไรกำลังขัดขวางคุณอยู่ การที่คุณพยายามแบบเนี้ยก็ไม่ได้สร้างผลลัพธ์ให้คุณอยู่ดี เอาง่ายๆเลยนะคะ เวลาที่เรามีเป้าหมายที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ แล้วเราพยายามทำเป้าหมายนั้น แต่สุดท้ายเราก็ทำมันไม่ได้ เรามักจะโทษตัวเองว่าเราไม่มีวินัย เราไม่เก่ง เราจัดลำดับความสำคัญไม่ได้ แต่คำถามคือมันจริงเหรอ คุณไม่ใช่กำลังขยันทำเรื่องบางเรื่องอยู่เหรอ แต่สิ่งนั้นแค่มันไม่ตรงกับเป้าหมายของคุณเท่านั้นเอง การที่คุณเนี่ยมาทุบตีตัวเองแบบนี้ คุณจะสร้างผลลัพธ์ได้ยากขึ้น ขอยกตัวอย่างนะคะ มีนักเรียนแซนคนหนึ่งค่ะ ที่เขาตั้งเป้าหมายลดน้ำหนัก และเขาทำมันไม่ได้ และเขาก็โทษตัวเองนะว่าเขาไม่มีวินัย การทำงานเนี่ยเขาเติบโตมากๆเลยนะ แต่เขาเนี่ยไม่สามารถตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนักได้ เขามีพฤติกรรมที่มันแปลกๆอันนึงค่ะ คือเขาไม่ชอบอาบน้ำ แล้วพอเขาไม่ชอบอาบน้ำนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็เลยไม่ยอมไปออกกำลังกายไง มันน่าแปลกใจไหมคะว่าคนคนหนึ่งที่ดู productive ในงานมากๆแต่มีปัญหาเรื่องนี้จนเขาเนี่ยได้มาเจอผู้เชี่ยวชาญ แล้วเขาก็ค้นพบว่าตอนเด็กๆค่ะ เขาเคยอาบน้ำกับน้องสาวเขา และเสียงดังแล้วก็นานมากๆเนาะ แล้วคุณพ่อเขาค่ะ เข้ามาบอกเขาเลยว่า นี่อาบน้ำกันนานขนาดนี้จะไปประสบความสำเร็จได้ยังไง เขาฝังลงไปในตัวตนของเขาทันทีว่าการอาบน้ำเท่ากับไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งนี้มันถูกฝังโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยนะคะ มันเลยไม่น่าแปลกใจเลยเนาะว่าทำไมคนคนนี้ที่ดู productive ขนาดนี้แต่ว่าไม่ชอบการอาบน้ำค่ะ เขาก็กลับมาอาบน้ำได้ง่ายขึ้น ออกกำลังกายได้ง่ายขึ้น และสุดท้ายเขาก็สามารถลดน้ำหนักได้ มันไม่ได้เกี่ยวเลยนะว่าเขามีวินัยหรือไม่มีวินัยแต่มันเพราะตัวตนภายในที่เขาไม่เคยรู้ตัวมาก่อนกำลังขัดขวางคนอยู่ สิ่งนี้ไม่ค่อยมีคนรู้มาก่อนเลยนะคะแซนเลยอยากเอาความรู้นี้ค่ะ มารวมกับสิ่งที่แซนรู้ก็คือการวางแผนและการทำ planner เพื่อให้คุณเนี่ยมี step ในการทำสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น เครื่องมือ Bullet System นะคะนอกจากจะมาบอกคุณแล้วนะว่า 1 2 3 คุณต้องทำอะไรอ่ะ คุณอาจจะทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำยังไงให้มันง่ายขึ้นนะคะ พร้อมทั้งได้ค้นหาตัวตนภายในที่กำลังขัดขวางไม่ให้คุณทำสิ่งเหล่านี้อยู่ เครื่องมือนี้มันจะทรงพลังในการทำเป้าหมายของคุณ และทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างผลลัพธ์แบบที่ไม่ต้องใช้ความพยายามเลยค่ะ และเนื้อหาใน Bullet System นะคะแซนมาประยุกต์ให้มันใช้งานง่ายมากๆ คุณอยากจะใช้เครื่องมืออะไรผ่านอุปกรณ์อะไร ก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ อยากจะทำในมือถือผ่านแอปพลิเคชันอันเดียวก็สามารถทำได้ หรือคุณเป็นคนที่ชอบเขียนผ่านสมุด คุณก็สามารถใช้เครื่องมือเดิมๆของคุณมาประยุกต์กับ Bullet System ได้หมดเลย และนอกเหนือจากนั้นเนาะหลายๆคนเนี่ยกำลังมีเป้าหมายในการทำอะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นเป้าหมายในการทำธุรกิจนะคะ ก็ไปเชิญ connection ของแซนเนาะน้องพลอยอดีตผู้ก่อตั้งแอป NocDoc ค่ะ และเขานะช่วย support คนทำธุรกิจมาแล้วนักต่อนักนะคะ ใครนะคะที่มีเป้าหมายในการลดน้ำหนักแซนก็ไปเชิญผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการออกกำลังกาย และโภชนาการ เพื่อมาให้คำแนะนำของคุณในการตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนักของคุณด้วยค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีเป้าหมายในการทำอะไรบางอย่าง เรียนมาเยอะหาเครื่องมือต่างๆ มาเยอะเพื่อจะทำเป้าหมายนี้ และทำมันไม่เคยได้แซนเชื่อว่า Bullet System นะคะจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะช่วยคุณในการทำเป้าหมายนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะแซนตั้งใจมากๆที่จะส่งต่อเรื่องนี้ จับมือคุณทำ 21 วัน เพื่อให้คุณได้เป้าหมายจริงๆ ถ้าคุณพร้อมมาเจอกับแซนในคลาสให้ได้นะคะ